สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสาขา songporn วันนี้นะครับจะมาดูผลงานการออกแบบของสมพรนะครับเริ่มจากนี้ครับเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่นะครับเป็นปลาแล้วก็ทัชสกรีนปลาหลากหลายพันธุ์นะครับเป็นไฮไลท์ของปลาที่น่าสนใจครับเพื่ออนุรักษ์ปลาพันธุ์ไทยสัตว์น้ำจืดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเดินได้รอบนะครับเป็นกระจกสูงนะครับถูด้วยหินนะครับนี่ครับ เป็นหินแกรนิตแท้เลยนะครับ หินจากหินภูเขาพวกนี้นำมาใช้นะครับ แล้วเสร็จแล้วจะมีเดินทางเดินวน รอบนะครับเป็นแบบวันเวย์ เป็นกระจก เป็นที่ สูงสูงนะครับ มันจะมี บ่อปลาเล็กๆอีกนะครับเป็นตู้เล็กๆอีกนะครับประมาณสี่สิบกว่าตู้นะครับเพราะในช่วงขยายนี้เป็นไฮไลท์ใหญ่หน่อยครับเป็นปลาพวงชมพูนะครับ นี่ รวมกันแล้วตรงนี้ก็เป็นแหลมลงไป step นะครับก็จะ step จุดความน่าสนใจตรงนี้ครับทางเดินตรงนี้ก็ให้ใหญ่นะครับประมาณสองเมตรห้าสิบเลยนะครับก็จะจุคนได้เยอะครับแต่เดินมานี่ครับ แล้วจะเป็นกระจกนะครับปลาหมูชาย ปลาสองปลาลายเล็กนะครับแล้วก็มีที่กันไว้ นี่นะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเขาดู คอนเซ็ปต์ยกจาก ขึ้นไปให้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าเดินแล้วก็ เรียกเป็นธรรมดาจุดความน่าสนใจนะครับนี่คือกาบนะครับ เป็นสีดำที่เป็นสีดำเพราะว่าจะดึงให้ปลาเนี่ยเกิด เป็น ไฮไลท์จะเหมือนหินสะท้อนออกมาให้เห็นชัดนะครับเพราะฉะนั้นผนังจะเป็นสีดำไม่เรียกหินกาบนะครับเพราะมันเป็นหินธรรมชาติและสามารถที่จะขับขับกระจกที่เป็นสีสายงานได้ออกมานะครับนี่ครับ ยก step ขึ้นมาครับตรงนั้น ปลาตู้ตรงนี้ได้ยก step ด้วยครับนี่ตู้ใหญ่นะครับมีขยงนี้เป็นปลาปลาทูลายครับเป็นตู้ขนาดใหญ่เนี่ย ครับ ยก step คือวนรอบเป็นเปลือกหอยแล้วก็เป็น one way นะครับ one way ไม่ให้เดินสวนกันเพราะว่ามันจะทำให้ ชมปลา มันสับสนนะครับเพราะชมได้รอบหนึ่งถ้าถูกก็รอบสองต่อได้เลยนะครับแล้วเป็นตู้ใหญ่บรรจบที่ตู้ใหญ่นะครับนี้เป็น touch pool ไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้จะมีปลาหมึกใหญ่ ปลายี่สกลายปลาไทยที่หายากที่ตัวใหญ่นะครับตรงนี้ ก็นี่คือการออกแบบเดินชมไปด้วยกันนะครับ ของการออกแบบอาคารหลังนี้ก็ก่อสร้างมาแล้วประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะครับตรงนี้ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผลงานการออกแบบของsongpornนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับมาดูตรงนี้ครับนี่ทางออกแล้วอยู่ตรงนี้นะครับแต่เพราะเกิดความเหตุก็เลยปิดไว้ เข้าแล้วก็ออกนี้ไม่ได้เพราะมันอยู่ใกล้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ